เดี๋ยวนี้ใครๆก็บอกนะครับว่าการเล่นเกมเนี่ยเป็นสิ่งที่ไร้สาระ ทำให้ไม่มีสังคมไม่มีประโยชน์นะครับ คนที่พูดแบบนั้นเนี่ยต้องไม่เคยเล่นบอร์ดเกมแน่ๆเลยครับ ในเทปแรกของ Board Jockey นะครับผมมีพี่หนุ่มตอมอนครับอาร์จีโนและปารีพวกเราทั้งหมดนะครับจะมาเป็นผู้อพยพตั้งรกรากบนเกาะร้างแห่งใหม่ในบอร์ดเกมที่ชื่อว่า The Settlers of Catan ครับ
เอาจริงๆเราเราไม่คิดเกมนี้ซับซ้อนเลยเราแบบเล่นแบบซื่อๆเลย
นี่คือความพยายามที่จะโกงถึงแม้ว่าจะรู้กฎอยู่แล้วนะครับ
ไม่คือ สาธิต สาธิตให้เห็น
จุดเด่นคาทานมีหลายหลายมิติครับหลายหลายเรื่อง
ถ้าใครอยากเริ่มเล่นบอร์ดเกมแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ มาชมรายการของเราสิครับเพราะนี่คือรายการ Board Jockey ครับ